พูดตรงว่าไม่เคยใส่กระโปรงสั้น ไม่เคยใส่กางเกงขาสั้นออกจากบ้านเลย แล้วเราสัมผัสได้ว่าต้นขามันเบียด
วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยแน่นอนว่ามีไขมันส่วนเกินเราก็จะต้องทำการในเรื่องของการสลายไขมันนะคะก็สำหรับโปรแกรมของเราเนี่ยก็จะเป็นแนะนำในเรื่องของ lipo fat นะคะ lipo fat เนี่ยทำตรงบริเวณทั่วร่างกายรวมจนถึงบริเวณใบหน้าได้นะคะตัวอย่างของตัวยาก็จะเป็นประมาณนี้ lipo fat เนี่ยจะเป็นลักษณะของตัวยาที่อัดอยู่ในรูปของคริสตัลหรือผลึกนะคะออกแบบมาเนี่ยตัวยาค่อนข้างเข้มข้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเทียบกับตัวยา fat แบบน้ำเนี่ยจะเห็นผลค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ตอบสนองค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็คนไข้ไม่เจ็บไม่แสบเวลาที่หมอแบบดันยาเข้าไปถ้าเป็น fat แบบน้ำเนี่ยคนไข้จะแสบเวลาดันยาเนี่ยตัวยาจะใส่อยู่ในเข็มเล็กๆแค่นี้เองเวลาทำก็คือจิ้มเข็มเข้าไปเจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียวค่ะแล้วก็